และช่องวิ่งที่ 8 ธนาคารออมสิน
ตอนนี้ก็เป็นผัดเหมือนเดิมนะครับ เข้าที่แล้ว
ขอเชิญนักกีฬาที่ได้ชนะที่1นะคะ จากรายการแข่งขันที่ 235/2 ทุ่มน้ำหนักหญิงกลุ่มอายุ 18 ปี
ยังสูสีกันอยู่นะครับ รุ่นอายุ
คุณวันชนกอุบลพงศ์จากการประปานครหลวง ผู้ทำลายสถิติเดิม ลั่นระฆังแห่งชัยชนะค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ คุณวันชนกค่ะ ผู้ทำลายสถิตินะคะ ทุ่มน้ำหนักหญิงกลุ่มอายุ 18 ปีค่ะลั่นระฆังแห่งชัยชนะเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเชิญท่านผู้ช่วยถ่ายรูปร่วมค่ะ
วันนี้ไม่มีสิ่งนี้นะคุณจะวิ่งดีอ่ะ
ใช่ วิ่งดีอ่ะ
เก็บภาพที่ระลึกแห่งความทรงจำนะคะ
ไม้สองไปแล้วครับไม้สอง
ไฟฟ้ามันติด ตาม
ไม้สองการไฟฟ้า
ของสลาก
อ๋อตามด้วยกองสลาก
ไฟฟ้า ภูมิภาค
ไฟฟ้าภูมิภาคอันดับ3โอ้ยังสูสีกันอยู่แดนหนึ่งเริ่มฉีกไปแล้ว
และในลำดับต่อไปค่ะ ขอเชิญนักกีฬารายการแข่งขันที่ 241 วิ่ง 1,500 เมตรชายกลุ่มอายุ 55 ปี มารายงานตัวที่ห้องรับเหรียญค่ะ
ฉีกไปแล้ว หนึ่งฉีกไปอ่ะ2 3 4ก่อกลุ่มกันอยู่
ที่สองมาลุ้นมันน่ะดูแล้ว นะ
ใช่ใช่หนึ่งแต่หนึ่งอย่าห้ามแรงตก แต่ดูแล้วไม่น่าตกกับพี่มาเรื่อยๆอยู่
60 เมตร60 เมตรยืนระยะอยู่
ไม้สองครับไม้สองกำลังจะเข้าสู่ไม้สามเอ้าพี่ตกแล้วนะพี่เริ่มตกแล้วไม้สองไล่มาแล้ว
40 เมตรในทาง
ท้ายๆโดนไล่ก็ต้องวัดกันที่ไม้สาม ไม้สามไปแล้วนู่น นี่ไม้สามกำลังไล่ไป
การท่าตามด้วยกัน
เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่
เออสั่งได้
ไม้สามครับไม้สามหมดหรือเปล่าพี่นุ
หมดแล้วดูตายแล้ว
เริ่มหมดแล้ว ลุ้นกันไม้สี่เลยงั้นอ่ะ ตอนนี้ไม้สามนะครับเนี่ยหมดแล้วผู้นำหมดแล้ว อีกนิดเดียว
ไฟฟ้าครับไฟฟ้า
ไฟฟ้าใช่ไหมที่นำเนี่ย
ไอ้นี่ไฟฟ้า
โอ้ยหมดแล้ว
ไฟผลิต
โอ้ยไล่กันมันแน่ไม้สุดท้าย
ไฟฟ้าภูมิภาคตามไป
อันดับหนึ่งไปแล้ว
ขอเชิญนักกีฬารายการแข่งขันที่2สามารถทับหนึ่ง
โอ้ยโดนไล่แล้วพี่โดนไล่แล้ว
ทุ่มน้ำหนักหญิงกลุ่มอายุ
กลายเป็นสูสีแล้วครับไม้สุดท้าย
35 ปี มารายงานตัวที่ห้องรับเหรียญในเวลานี้ค่ะ
โอ้ยไล่กันมันแล้วพี่ไล่กันมันแล้ว ทิ้งไม่ไกลพี่ทิ้งไม่ไกล
สูสี สี่คนน่ะมีหมดอะ
โอ้ยสี่คนมีลุ้นหมด
ใช่
ใคร จะรักษาระยะได้
200 เมตร
โอ้ย อันดับสองแรงนะพี่ของอะไร
สอง ไฟฟ้าภูมิภาค
ไฟฟ้าโอ้ยแซงพี่ เข้าโค้งมีโอกาสแซง โหหนึ่งกับสองลุ้นมันเลย
ไฟฟ้าภูมิภาคกับไฟฟ้าฝ่ายผลิต
เออไฟฟ้าเจอไฟฟ้า
ช็อตกันแน่
แซงแล้วพี่
ยังเหลือ100 เมตร
เนี่ยจะแซงแล้วเนี่ย100 เมตรอัดกันแล้วเนี่ย
มาแล้วไฟฟ้าภูมิภาคมาแล้ว
แซงแล้วใช่ไหมเนี่ย
แข่งแล้วเพื่อแล้ว
โอ้โดนแซงเรียบร้อยครับ โอ้โหโดนแซงเรียบร้อยโดนแซงเรียบร้อย เรียบร้อยอันดับหนึ่งเข้าไปแล้ว ตามด้วยอันดับสองโอ้ยโดนเฉือนประมาณ60 เมตรสุดท้าย
AOT ล่วงเลยหมายแรกเขานำอยู่นะ AOT อ่ะ
ใช่ TOT นำมา3ไม้อะ
AOT อ่ะ
AOT อ่ะพี่
ที่เห็นเหมือนนึง
อ๋อ
เขาอายุ40มาวิ่ง